หงมันกกไข่เนาะเด็กเนาะ ดูรังมันพี่น้องอลังการงานสร้างมาก รังทำด้วยกิ่งไม้ เห็นว่าเนี่ย ออกไข่ทุกปีแล้วเด็กเนาะปีที่แล้วก็ออกอยู่ตรงนี้แหละ แต่ว่าไข่อย่างใหญ่เลยนะนิงน้องเด็กน้อยยังเคยเห็นอยู่ในเมืองไข่อย่างใหญ่เท่าไข่ไดโนเสาร์ <laughs> ใหญ่กว่ากำมือเราอีกอะ
ใหญ่กว่าไข่นกกระจอกเทศ
เออ
ฮะ ไหนอยากลองขอไปใกล้อ่ะ นิ้งขอไปดิ แม่ขอไป
มันเหม็นกันนี่ดอกมันก็นั่งกกไข่เฮ้ย
ถ้าถ้าเราขอบมันไปใกล้อ่ะ
รังเขาอย่างอลังการพี่น้อง
แล้วมันจะทำอะไรเรา
ไม่รู้อยากรู้ก็ต้องลองดูสิ
หนูไปด้วยดิหนูกลัว
<laughs> เด็กใจสนิกเกียกอยากลองของพี่น้อง <laughs> มันจ้องแกละ อู้เป็ดหลายค่ะวันนี้เน็ก มีผัวมันหรือเปล่านี่ ผัวมันหรือเปล่าตัวนี้ <laughs> อารักขา เฝ้าเมียบ่ ฮะ
แม่ลองอยากลองลูบหัวมันลองลูบหัวมันดิ
อาจับดูดิ
น่ากลัวมันจะจิก
มันจิกไม่เจ็บดอก
มันเจ็บมันหนิงเคยลองไหม เคยโดนจิกไหม
นะ อันนี้อยากจับหัวมัน
ให้มันจับดิ
ใครจะกล้าจับ
หนิง จับ
<laughs> โอ้ยจิกแต่ตีนกันดูพี่น้อง
เอาเลย
นุ่มนุ่มมันขนนุ่มเอ้าจิกรองเท้ากันเสย หิวใส่หิวแล้วไม่ได้เอาขนมปังมาให้มันเนาะเด็กเนาะ แกให้มันจิกตีนก่อนแล้วแกก็ให้ให้มันจิกตีนแล้วเนี่ยก็ลูบหัวได้ ยื่นขาไปใกล้ๆมัน
กลัว
<laughs> นู่นน่ะ
เอ๊ะแม่มันใส่หัว
นกกระไร
แม่เดี๋ยวให้ลองมันจิกใหม่
<laughs>
นะ เออเดี๋ยวให้มันจิกนี่
สเน็ก
นี่ดิ
สเน็กจอมกัน อยากจับมันติมันไม่กัดดอก มันจะคิดว่าแกจะตีมันน่ะเดี๋ยว เสียงนกมันคุยกันนี่วู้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 
เฮ้ย
นะมันคุยกันพี่น้อง วู้วู้วู้
เออมันพูดเออเออเออ
ท้องฟ้างามงามเนาะเด็กเนาะ
เอา หยุด หยุดหัว